สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ ค่ะวันนี้นะคะก็จะทำ แครอทค่ะ เป็นสมูทตี้แครอทกับส้มนะคะ
ค่ะ มูสแครอทกับส้ม
ค่ะก็เดี๋ยวไปดูวิธีก็คือโอเคเดี๋ยวจะไปปั่นนะเนาะค่ะโอเคก็เดี๋ยวตามกันไปนะคะสมูทตี้แครอทกับส้มนะคะ
โอเคค่ะ
ก็คือจะดื่มแครอทนะคะกับส้มค่ะ เดี๋ยวปั่นเลยนะคะ ค่ะจะเติมน้ำนะคะ แล้วก็จะเป็น mix fruit นะคะ เช็คดูว่าใช้ได้หรือยังนะคะ โอ้ดีมากเลย ยัมมี่ อร่อย
เคนะคะ
โอเคค่ะเนี่ยค่ะ
อันนี
สมูทตี้ของเราเสร็จเรียบร้อ้ยนะคะเนี่ยแครอทกับส้มนะคะ
ค่ะ
ค่ะโอ้นี่ลืมบอกไปค่ะคุณแม่ตัดผมใหม่นะคะเนี่ยตัดผมใหม่ลูกบอกแม่ทำไม
อันนี้เป็น
ไม่สวยเลยอะอะไรอย่างเงี้ย
เพราะว่าคิดว่าก็ผมแม่ก็อยู่ตรงนี้จะสวย
แต่แม่ชอบ เออใช่ไหมต้องผมยาวเหรอลูกอ๋อผมนี่
จะกินอันนี้จะกิน
ไม่สวยเหรอ
อันนี้ค่ะ
เนี่ย ค่ะแครอทกับส้มอร่อยไหมลูก
อู้ อืม
เห็นไหม ค่ะ อร่อยค่ะเห็นไหมเนี่ยตอนนี้รู้สึกว่าผิวเริ่มขาวแล้วนะคะเห็นไหมคะผิวแม่ขาวขึ้นหรือเปล่าลูก <laughs> ตอนนี้เรากินสมูทตี้วันที่3แล้วนะคะ ค่ะแล้วรู้สึกว่าจะสวยแล้วก็สดใสขึ้นนะคะค่ะ โอเคอร่อยใช่ไหมลูก อร่อยนี่ก็ต้องกินให้หมดโอเคถ้าชอบวิดีโอหนูอันปีด้านะคะช่วย กดติดตามให้ด้วยค่ะค่ะโอเคสวัสดีค่ะ
ดีค่ะ
อร่อยมากค่ะก็เดี๋ยวพรุ่งนี้นะคะมะม่วงค่ะก็คือจะทำสมูทตี้มะม่วงนะคะ ติดตามกันนะคะ